นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อยู่ในรถรุ่นปัจจุบันนี้ ในเรื่องของการดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ในช่วงที่จอดรถสนิท แต่ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันจริงหรือไม่ วันนี้ Car of Know เรามีคำตอบครับ เป็นที่รู้กันว่ารถยนต์ในปัจจุบันนี้ จะมีระดับเครื่องอัตโนมัติ หรือ Idling Stop เวลาที่รถจอดนิ่งอยู่เวลานานๆ อย่างเช่น การจอดติดไฟแดงเป็นต้น ซึ่งก็เป็นเรื่องถกเถียงกันมาตลอดเวลาว่าเทคโนโลยีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ หรือ IdlingStop นั้นสามารถประหยัดน้ำมันได้มากน้อยแค่ไหน คำตอบก็คือ จากการวิจัยระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ หรือ IdlingStop นั้นสามารถช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้จริง หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 7-27% เลยทีเดียว ซึ่งระบบนี้จะหยุดการส่งจ่ายน้ำมันทันทีในขณะที่รถจอดนิ่งสนิท และจากการวิจัยยังกล่าวอีกว่า ระบบนี้จะช่วยประหยัดน้ำมันมากกว่าการจอดแบบติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้เสียอีก เพราะในช่วงที่รถจอดนิ่งสนิทนั้น การตัดเครื่องยนต์เป็นไปในช่วงที่เครื่องยนต์กำลังร้อนอยู่ การจ่ายน้ำมันอยู่ในช่วงปกติ ซึ่งแน่นอนว่าต่างจากการสตาร์ทรถทิ้งไว้ในช่วงที่เครื่องยนต์มีความเย็น ที่จะมีการจ่ายน้ำมันมากกว่า สำหรับระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ หรือ IdlingStop ในปัจจุบันนี้จะมีอยู่ในรถบางรุ่นเท่านั้น แต่คาดว่าในอนาคตน่าจะเป็นระบบพื้นฐานที่น่าจะถูกติดตั้งอยู่ในรถทุกรุ่นและทุกคันก็ได้